ยินดีต้อนรับสู่การ test เส้นทางใหม่ของ Thailand by UTMB นะครับ ในหมู่บ้าน บ้านโป่งน้อยใหม่นะครับผม ไต่สันเขาลงไปยาวเลยนะครับ คิดว่าน่าจะตรงไปทางนี้นะครับคือตอนนี้เราต้องดูแผนที่ไปด้วย ตอนนี้เราไต่ขึ้นมา ข้างบนนั้นแล้วก็ลงมาข้างล่างนี้นะครับ โอเค เราตายแล้วครับ รอดแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องอัลตร้าพลังผักนะครับ ยินดีต้อนรับสู่การ test เส้นทางใหม่ของ Thailand by UTMB นะครับ
Thailand by UTMB นะครับเป็นรายการวิ่งเทรลที่มีเส้นทางวิ่งรอบดอยอินทนนท์นะครับดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทย มีจุดสูงสุดของเส้นทางก็คือ สองพันหนึ่งร้อย เมตร และเส้นทางนะครับก็มีความหลากหลายอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติมากมาย แต่แฝงไปด้วยความโหดร้ายเช่นกันนะครับสำหรับรายการนี้นะครับได้รับการยกให้เป็นหนึ่งในสนาม Ultra Trail World Tour จากทั้งหมด ยี่สิบแปด สนามเทรลทั่วโลกนะครับการแข่งขันครั้งนี้ในประเทศไทยนะครับก็คือหนึ่งในสนาม UTMB World Series Event นะครับ ซึ่งผู้ที่วิ่งผ่านสนามนี้ได้นะครับก็จะได้รับ Running Zone นะครับเพื่อใช้ในการแข่งขันวิ่ง UTMB World Series Final นะครับเป็นสนามวิ่งชิงชัยสุดท้ายนะครับของ UTMB มองบลังที่ประเทศฝรั่งเศส อิตาลี และก็สวิตเซอร์แลนด์นะครับและนอกจากนั้นนะครับสนามนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในสามสนามนะครับในปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่สามารถจัดการแข่งขันได้ สาม สนามที่สามารถจัดการแข่งขันได้ by UTMB ในปีนี้ก็คือจีน สเปน แล้วก็ไทยนะครับ การแข่งขันนะครับก็จะแข่งขันกันวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ถือว่าเป็นสนามวิ่งเทรลระดับโลกครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยจะต้องมาสัมผัสให้ได้เลยนะครับ
ตอนนี้ เราจะสตาร์ทจากตรงนี้นะครับ แล้วก็วิ่งทางลูกรังเข้าไปน่าจะประมาณ สามสี่ โล แล้วก็จะเป็นทางเทรล เราจะวิ่งจากตรงนี้นะครับ ไปจนถึง เอ หนึ่ง นะครับ ก็เป็นบ้านบ้านผาหมอน รูทก็น่าจะไม่เกินไม่เกิน ยี่สิบ กิโลนี่ก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับ ที่จะมา test เส้นทางกับเรา มาจากที่ไหนครับ
สันกำแพง
สันกำแพงเหรอผมก็มาจากสันกำแพง สวัสดีสวัสดีครับสวัสดี อันนี้ก็เป็นอีกแก๊งหนึ่งนะครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวพอเข้าไปสักประมาณห้าโลเดี๋ยวมีน้ำให้ ไปครับใครนำก่อนไปได้เลยครับ
ช่วงแรกนะ เราก็จะวิ่ง ผ่านทางลูกรังอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ยังไม่ถึง เอ สี่ นะยังครับเพราะเราต้องวิ่งต่อเข้าไปอีก ประมาณ สามสี่ โลได้อะ อ้าว เราเริ่มสตาร์ทจริงๆนะครับวิ่งจริงๆก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งถือว่าโชคดีครับที่วันที่ test เส้นทางตอนนี้ มันไม่มีแดดเลย ซึ่งตรงข้ามกับสภาพอากาศในเมืองมากเลย นี่ครับจะให้ดู รอบๆตัว รู้สึกว่าหัวขบวนนี่ เขาจะไปข้างหน้ากันแล้วอะ ประมาณสามกิโลนะครับก็ยังอยู่เส้นทางลูกรังแบบนี้ต่อไปนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเข้าไปในตัว หมู่บ้านก่อนมั้ง ได้วิ่งผ่าน ไร่ของชาวบ้านด้วยครับ แต่ว่าเรายังไม่เข้าป่านะ เข้ามาในหมู่บ้าน บ้านโป่งน้อยใหม่นะครับผม ซึ่งเราก็จะใช้เส้นทาง ผ่านหมู่บ้านเข้าไปทางเทรลก็เป็นจุด เอ สี่ ครับ ของ UTMB นะ เอ่อนี่ครับเดี๋ยวเราจะ ขึ้นตรงไปทางนี้นะครับขึ้นยาวไปเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่ทางเทรลแล้วนะครับผมโอเค ไป ของจริงเริ่มแล้วครับ ครับบรรยากาศเส้นทางใหม่ โอ้โหแค่นี้ก็ นี่ขนาดเริ่มนะก็สวยแล้วครับ เราจะไม่ได้วิวอย่างนี้จากทิวทัศน์จากเส้นทางเทรลที่อื่นของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับ
เหลือเกิน สู้แดดมาก
ไปกันได้
ไปครับ
ไปไปไป สภาพทางนะครับก็จะเป็น ดิน แข็งๆนี้นะครับ ไม่มีหินนะจะเป็นดินก็ น่าจะวิ่งง่ายอยู่นะครับ สำหรับเส้นทางใหม่นี่ เนื่องจากว่านี่นะครับเป็นเส้นทางใหม่นะครับไม่มีพวกริบบิ้นอะไรที่ทำเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นเส้นทาง ของการวิ่งนะ เลย เราก็เลยจำเป็นที่จะต้อง โหลด แผนที่นะครับผมมันอยู่บนนาฬิกาแล้วเนี่ยมันก็จะ คอยที่จะ นำทางให้เราครับตรงนี้ นะ Suunto เก้า Baro เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะดาวน์โหลดแผนที่มาไว้ในนาฬิกานำทางเวลาเราวิ่งได้ด้วยนะครับผม นี่ครับ มันร่มจริงๆ แตกต่างจาก เมื่อวานที่ผมไปวิ่งเลย เมื่อวานผมไป วิ่งเอ่อเส้น last man กับ first man มานี่ ยิ่งกว่านรกอีก มันร้อนมากเลยอะ ร้อนเหมือนวิ่งบนปากปล่องภูเขาไฟเลย ในอนาคตนี่มันน่าจะมีแบบ ที่เปิดดู ช่อง YouTube ที่มันเกี่ยวกับวิ่งเทรลอะไรพวกนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็ซิงค์เข้าไปที่ลู่วิ่ง ให้มันปรับความชันอัตโนมัติ
อ่า
เวลาที่คนดูคลิปของเราอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออ เพราะว่าเวลา ที่เขาดูคลิปพี่เขาจะหัวเราะเยาะกันอยากให้เขามาสัมผัสความทรมาน แบบนี้บ้างจังเลยเออ ใช่ กลุ่มข้างหลังนี้นะครับ คุณโบ๊ทนะครับก็จะทำหน้าที่ เหมือนกับ sweeper แหละ อยู่ ท้ายขบวนนะครับ ใช่ อยู่ท้ายขบวน ส่วนกลุ่มข้างหน้านะน่าจะมีหลายสิบคนอยู่นะ น่าจะล่วงหน้าไปกันก่อนแล้วนะครับเราต่อให้เขาก่อนนะครับ เฮ้ย ไฮไลท์จริงๆของเส้นนี้มันคือประมาณกิโลเมตรที่เท่าไหร่
จะบอกตรงๆก็คือยังไม่เคยมาเหมือนกันครับ
อ้าวเหรอครับโอ้ดีมากเลยเป็น
มีแค่เจ้าหน้าที่เท่านั้นที่เคยมา
ใช่ครับเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันครับ
เออ
แต่เขาบอกว่าตรงสันข้างบนสวย
ตอนนี้เรากำลังจะ วิ่งแซงกลุ่มที่ ขึ้นรถมาก่อนหน้าเราแล้วนะครับผม
ทางนี้ค่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้เหรอ
ทางนี้ค่ะทางนี้
แต่มีคนหลุดไปแล้ว
ใช่ไหมทางนี้ใช่ไหม
เขาหลุดไปแล้วมั้งสองสามคน
มีคนหลุดไปทางนี้สองสามคนอ่ะใช่ผู้หญิงสองคนผู้หญิงสองคน
แล้วเขาโหลด จี พี เอสไปน่าจะเตือนแล้วนะ
ผู้แล้วก็ ที่ผมเห็นที่ผมรู้ก็ผู้ชายอีกสองคน
โชคดีนะครับที่สองคนนั้นไม่เป็นผมนะครับ ตอนนี้เรามาถูกทางแล้วครับเราต้องมั่นใจในนาฬิกาซุนโต้ครับ ไต่ขึ้นไปตรงสันเขานั่นนะ โอเค ถึงแม้ว่าเหงื่อจะออกเยอะนะครับแต่ว่า โรคแพ้ความหนาวของผม มันเริ่มมาแล้ว เนี่ย ดูครับขนลุกเลย ไม่ค่อยชอบ อากาศ แบบนี้เลยอะ พอวิ่งแล้วเราตัวเปียก พอตัวเปียกแล้วเราก็หนาว มีบางคนของเราในคณะนะครับคิดว่ามีนักวิ่งวิ่งหลงไปข้างล่างนี้นะครับเส้นนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เราเช็คแล้วครับว่าไม่มีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรา วิ่งกันดีกว่าจากเมื่อกี้นะครับที่เราวิ่งขึ้นมาจากออกทางหมู่บ้านนะแล้วก็เข้าสู่ทางเทรลนะตอนนี้ก็เป็นระยะทางประมาณสองกิโลกว่าแล้วนะครับ สภาพป่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น แบบนี้ครับก็ มีเฟิร์นด้วยนะ ถือว่าเป็นเส้นทางที่ ร่มรื่นนะครับไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เฮ้ยถือว่าชันมากครับเนี่ย ชันจริงๆ สภาพเส้นทางณวันที่ ยี่สิบสามพฤษภาคมนะครับ ซึ่งก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ กำลังเข้าหน้าฝนนะ สภาพพื้นเนี่ย ก็ไม่ได้แข็งมากนะครับ ยังมีความชุ่มชื้นอยู่บริเวณผิวดินนะ เราจะไต่ขึ้นไปบนนู้นกันนะครับ ยอดนู้นนะที่เราเห็นนะครับ ถือว่าป่าแถวนี้นี่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มากเลยครับร่มรื่นมากเลย แล้วก็ เราได้ยินเสียง น่าจะเป็นเสียงคนมาปัสสาวะแถวนี้นะครับไม่ใช่นะครับเสียงน้ำตกนะครับผม เราผ่านไม่ใช่น้ำตกสิต้องเรียกว่าลำธาร เราผ่านลำธารน้อยๆตรงนี้เลยนะครับ อยู่ข้างบนแล้วนะครับพี่จิ๋ม ต้องไต่ขึ้นไปเลย เราจะไม่รอน้องเขาแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาก็มาแซงทีหลัง แต่ตรงนี้นี่มันค่อนข้างที่จะชันหน่อย นะเราก็ไปถูกแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมขอเก็บกล้องก่อนดีกว่าเส้นนี้ผมว่าน่าจะต้องใช้มือด้วยอ่ะ โอเค โอ้ สุดยอดเลยครับ นี่ครับไต่มาจากทางนู้นนะครับ และตอนนี้ความสูง จากระดับน้ำทะเลก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เมตรเรา ไต่ความชันมาที่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ เมตรแล้วครับ มันก็จะค่อยๆ ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ ก็ คิดว่าน่าจะ ถึงยอดแล้วมั้งเพราะว่า ดูเหมือน จะไม่มีเส้นทางที่ ไปต่อขึ้นไปต่อแล้วนะครับเพราะว่าเราจะต้องตรงไป หลังต้นไม้ต้นนู้นนะ เดี๋ยวขอพักเหนื่อยก่อน ทางนี้ นี่เราอาจจะต้อง ไต่เขาขึ้นไปอีกลูกนะครับ ตรงนี้นะครับ เลาะเส้นนี้ไปเลย ความชันก็ประมาณสี่ร้อยกว่าเมตรนะณจุดจุดนี้นะครับ นี่นะครับข้างบนนี้ ก็น่าจะเป็น ยอด เราภาวนาให้มันเป็นยอดเขาลูกนี้สักทีครับ
อืมใช่ไหมน่าจะใช่นะพี่
น่าจะใช่แล้ว
ผมว่า อีกนิดเดียวจะยอดครับ
ใช่แล้วเรามาดูกันนะครับว่า ข้างบนยอดเขานะครับข้างบนยอดเขาที่เราจะไปตรงนั้นเนี่ย มันจะให้ วิว ที่อลังการแค่ไหนนะครับ นี่ครับ เราจะไปเส้นนี้นะครับเพื่อที่จะไปยอดนะ ป่านี้ค่อนข้าง สมบูรณ์มากเลยอะ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว เราจะไปถึงบนยอดแล้ว โห โคตรชันเลยอ่ะโอ้ย ข้างบนนี่ ก็น่าจะวิวสวยมากนะ พี่จิ๋มเขาบอกว่าเหมือนอารมณ์เหมือนลังกาหลวงนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะ แต่คงจะ บรรยากาศคล้ายๆอย่างเงี้ยเลย เป็นป่าดิบอยู่เลย ไม่ค่อยมีคนมาบุกเบิกนะ โอ้โห นี่ครับ เพื่อนๆดูนะ ถ้าใครไม่ได้มาวิ่ง UTMB ปีนี้ ก็เสพคลิปของผม ยาวๆไปก็แล้วกันนะครับ ต้นสนแต่ละต้นนี่สูงมากแล้วก็มี เฟิร์นอยู่ข้างบนนี่นะครับเนี่ย โอ้ คืออากาศข้างบนเนี่ย ค่อนข้างที่จะหนาวเย็นมาก ผม จินตนาการไม่ออกเลยนะครับว่า ถ้าเราวิ่งเส้นนี้ ตอนที่หน้าหนาวอะ ตอนที่หมอกลงจัดๆเนี่ย แม่มันจะฟินแค่ไหน จะต้อง ไต่ไปทางนู้นนะครับ โอ้ นี่เป็นร่องรอยของต้นไม้นะครับต้นสนนะครับ ที่โดนไฟป่านะครับไม่รู้ว่าปีไหนสังเกตว่าลำต้นเนี่ยจะสูงมากนะครับเนี่ยน่าเสียดายจริงๆนะครับที่ว่า จะต้องมา โดนไฟป่าเผาทำลาย บริเวณยอดเขานี้นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันเป็น พื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ สังเกตจากต้นสนแต่ละต้นนะครับ ที่มีความสูงใหญ่นะครับนี่เห็นไหม สูงมากนะครับ แล้วก็ลำต้นนี่ ก็ใหญ่มากเลย บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ ของป่าบริเวณนี้นะแล้วเราก็จะได้ยินเสียงของสัตว์แล้วก็แมลงที่อยู่ในป่านะครับเพื่อนๆลองฟังดูนะครับ แต่คงจะได้ยินเสียงหอบผมชัดเจนกว่านะ นี่เราตรงมาจากทางนี้
โอ้หมดเวลาแล้ว
โอ้สวยสวย
ย้อนหันหลังเหรอ เออหันหลังก็ดีละ
มันย้อนแสงไหม
ย้อนย้อน
ย้อนใช่ไหม
หน้าดำ หน้าดำคำเศร้าเลย
เราได้เห็นแบบ เหมือนกับ เทือกเขายาวไปจนสุดลูกหูลูกตานะครับผม เนื่องจากว่ากล้อง GoPro นะครับ มันจะ อาจจะโฟกัสไม่ถึง สุดนู่นนะครับ แต่ว่าผมมองด้วยตาเปล่าแล้วเนี่ย มันเป็นวิวที่สวยมากๆเลย เหมือนกับเราอยู่ ตรงกลางของท่ามกลางหุบเขา ล้อมรอบตัวเราเลยนะครับ ถ้าเราขึ้นมาบนยอดเขาเนี่ย เราก็สามารถมองเห็นยอดเขาอีกยอดหนึ่ง ได้จากตรงนู้นเลยเห็นไหมครับ นี่ นี่นะครับก็เป็นจุดที่วิวสวยอีกจุดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราใช้เวลากับตรงนี้นานแล้วครับ ควรจะวิ่งต่อได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้พกเฮดแลมป์มานะครับ เราไม่แน่ใจว่าเส้นทางนี้เราใช้เวลาวิ่งเนี่ยกี่ชั่วโมง มาถึงตรงนี้นะครับนี่ แผนที่นี้ก็บอกว่าให้เราต้องเลี้ยวขวาไปทางนี้นะครับ ตามเส้นนี้ไปเลยนะ น่าจะเป็นทางลงอย่างเดียวแล้วนะครับ ผมประเมินด้วยสายตาเนี่ย ลงยาวไปถึงตรงนู้นเลย ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นดินแบบ นุ่มๆนะครับ แต่ก็ต้องระวังหน่อย ตอนนี้เราก็วิ่งเข้าสู่ป่าสนอีกรอบแล้วครับ ถ้านับจากตอนที่สตาร์ทจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ชันเท่าไหร่นะ ก็จะเป็นช่วงที่เราขาขึ้นมาบนเขาลูกนี้นะครับ ก็จะชันนิดนึงนะ ไต่ความชันแบบ มาสัก สี่ร้อยห้าร้อยครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราจะไต่สันเขาลงไปยาวเลยนะครับ จะสังเกตนะครับว่ามันจะเป็นสันเขาเลยนะครับ เนี่ย เป็นเหลี่ยม ขึ้นมาเลยนะครับ ที่พี่จิมวิ่งไปนู่นนะ โอ้ก็ ให้ความรู้สึกเหมือนกับเราเป็น แพะภูเขาเลยนะครับทุกคน ถ้าเราเผลอแบบเหยียบพลาดลงไปนี่ลงไปตรงนู้นเลยนะ ตรงเนี้ย นี่นะครับ ถ้าเราไม่เช็คแผนที่นะครับ เราอาจจะตรงไปทางนั้นนะครับ ซึ่งความจริงแล้วมันจะต้องลอดเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็มันเป็น แผนที่ที่ ดาวน์โหลดมาจากทีมงานนะครับ ตอนนี้มันยังไม่มี marker นะครับ นี่เราจะลงไปสุดนู้นเลยนะครับผม ทางที่เราวิ่งมาตรงนี้นะครับ ก็ มันจะเป็นทาง ลงเขาอย่างเดียวเลยครับผม โอเคแล้วเราก็เจอคณะนักวิ่งอยู่ข้างหน้าอีกคณะหนึ่งแล้วนะครับ มีหลงไปบ้างไหมเนี่ย
เยอะเลยพี่
เอาเลยครับผม ทางนี้ค่อนข้างที่จะแบบ ทางดิ่งลงไปน่าจะ ลงไปข้างล่างสุดเลยอะครับผม สุดลูกหูลูกตาตรงนั้นอะนะ โอเค ไป ทางวิ่ง ต้องหาเอาเองนะครับ ตอนเนี้ย ตรงนี้เป็นหนามครับต้องระวัง จะต้องลงไปทางนี้จริงๆเหรอเนี่ย มัน มันมีทางไหมเนี่ยเดี๋ยวผมกำลังดูก่อนเออระวังนิดนึงนะ เพราะว่า ทางที่ผ่านมาเนี่ยนะผมเจอต้นไม้ที่มีหนามเข้าไปอ่ะ อืมเรียกว่า เลือดซิบเลย โอเคครับเราก็จะถึงข้างล่างแล้วนะครับ คือ คือตอนนี้เราต้องดูแผนที่ไปด้วย แล้วก็เดินตามแผนที่ไปด้วย ตรงไหนกันแน่เนี่ย ก็ต้อง ช่วยกันดูหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็หวังว่าเส้นนี้จะเป็นเส้นที่ถูกต้องนะครับเราเห็น ทาง เรียบแล้วครับผมตอนนี้ หวังว่าแผนที่นี้จะพาเรา ให้ออกจากป่าได้นะครับแพ็กไปมาตลอดนะครับ จนกระทั่งเรามาถึงเส้นทาง ที่ น่าจะเป็นเส้นทางที่ถูกต้องแล้วนะครับ ระวังหนามตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับจะไปทางไหนอุ๊ย บอกได้เลยว่ามัน ที่ผ่านมาเนี่ย เลือดซิบเลยนะครับเต็มหน้าแข้งผมเลยเนี่ย เรียกว่านะครับตอนนี้ หลงตั้งแต่ตอนเทสเส้นทางเลยนะครับผม ผมนี่เจอหนามตลอดเลยนะครับทำไมมันไม่ไปปักคนที่วิ่งก่อนหน้าผมก็ไม่รู้นะดูเส้นทาง ที่แท้จริง จริงๆนะครับผมเพราะว่าเรากำลังจะลงไปข้างล่างแล้วเราลอดตายแล้วและตรงนี้ก็มี เอ่อมีร่องรอยของ นักวิ่งที่วิ่งมาก่อนหน้านี้นะครับ ยาวลงไปถึงตรงนู้นเลย โอเค ขอให้เราไม่หลงก็พอ นี่เราออกมาจาก ป่ารกๆแล้วนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าจะหลงแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่หลงนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ เราก็ลงมา แล้วก็จะต้องขึ้นไปหน้าผานะครับ ซึ่งทางนี้น่าจะเป็นทางที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าผมเห็นรอยเท้าของ คนนะครับ วิ่งขึ้นไปทางนี้นะครับ แล้วก็มีร่องรอยการวิ่งขึ้นไปด้วย โอเค ไปงั้นเราไปกันเลย ตอนนี้เราไต่ขึ้นมาข้างบนแล้วแล้วก็ลงมาข้างล่างนี้นะครับ ก็เส้นทางนี้นะครับคิดว่ามีนักวิ่ง เคยวิ่งลงมาแล้วนะครับ เพราะว่าผมเห็นรอยรองเท้านะครับ เนี่ยถลายไป ตรงนี้นะครับ เป็นทางยาวลงไปข้างล่างนี่เลยนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่เส้นทางที่ถูกต้องแล้วนะครับ เราจะได้ยิน เสียง น้ำตกนะครับ เสียงลำธารอยู่ข้างหน้านะครับ เสียงแหล่งน้ำนะครับ <coughs> น่าจะ ใกล้เข้ามาแล้วครับ เพราะว่าเราได้ยินเสียงชัดเจนขึ้น อ๋อ นี่ครับ อยู่ข้างหน้านี่เอง เพียงแต่ว่าเส้นทางนี้เนี่ย บอกว่าให้เราต้อง ข้ามไปฝั่งโน้น ซึ่งมันก็น่าจะข้ามไปตรงนั้นเอง ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะมี ขอนไม้ให้เราข้าม อ่า ตรงนี้ครับ แต่ว่าผมจะพักตรงนี้ก่อนนะครับ ล้างมือล้างเท้าก่อนนะครับ ดูดูสภาพขาแต่ละคน นี่นะครับ ต้องไต่ขึ้นไปบนยอด อีกหน่อยนึงนะครับ ตอนนี้ระยะรวมของพี่จิ๋มได้กี่กิโลพี่
ยี่สิบสองโลกว่า
สิบสองโลเหรอ ตอนนี้เรามาเจอ คณะอีกคณะหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งเรา ตามแผนที่ จี พี เอส มา เขาบอกว่ามันเป็นแผนที่สำหรับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ แผนที่สำหรับเจ้าหน้าที่ป่าไม้
แผนที่สำหรับ เจ้าหน้าที่ป่าไม้
แต่เส้นทางที่เขา
สงสารอาหารด้วย
ให้เราวิ่งเนี่ย ก็คืออีกเส้นทางหนึ่งที่ไม่ใช่ ที่เขาส่งแผนที่เป็น จี พี เอส มาให้เรา ก็ถือว่าเราได้ บุกเบิกเส้นทางใหม่นะครับ หลังจากนี้ไปเราคงเป็น เจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้เลยนะครับผมตลอดเส้นทางที่ผ่านมาแล้วเราก็ต้องเจอ พวกเถาวัลย์นี่มันเป็นหนามเนี่ยเห็นไหม เป็นเลือดเต็มเลย แต่หลังจากนี้เราจะรอดแล้ว ถ้าไม่รอดก็หลงทั้งกรุ๊ปนี่แหละ ดู เฮ้ย แล้วนะครับ เราก็ เข้าสู่เส้นทางหลัก ถึง เอ หนึ่ง ก็ อีกประมาณห้ากิโลนะครับ ภาวนาให้จบก่อนตะวันตกดินก็แล้วกัน ห้าโมงกว่าแล้ว ขึ้นไปอีกแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา ที่ ตะวัน ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ เป็นช่วงเย็นแล้วอะ ถือว่าใช้เวลานานมากเลย เพราะว่าสภาพเส้นทางมันค่อนข้างที่จะวิ่งยากนะ แต่ตอนนี้น่าจะไม่ยากแล้วล่ะ เพราะว่าจะเป็นเส้นทาง ดิน แบบนี้ยาวไปเลยนะ ตอนนี้นะครับจะเป็นขาลงอย่างเดียวเลยครับซึ่งตอนนี้ น้ำผมหมดไปแล้วนะครับ ก็ ไม่ให้สูญเสียน้ำมากก็คืออย่าให้มันเหนื่อยมากนะครับก็จะจอกจอกลงไปนะ แบบที่ไม่ต้องเร่งความเร็วมาก ครับ จนกว่าจะไปถึงข้างล่างนะทางดาวฮิวตลอดเลย ตอนนี้เราถึงแยกแล้ว มีข้างหน้าแล้ว นี่ครับ ตากล้องด้วย โอเค มีน้ำไหมเนี่ย
นี่ครับนี่ครับ
เออ
ได้ไหม
รอดตายแล้วครับรอดแล้ว หลงไปตั้งเยอะ นี่ครับเราก็มาถึง Water Station แล้ว พี่จังครับ กิโลครับเนี่ยทั้งหมด
สิบหกจุดแปดครับ
สิบหกจุดแปดแปด เกือบสิบเจ็ดโลนะครับโอ้โหเรียกว่าเกือบเกือบตายนะครับเพราะว่าน้ำหมดตั้งแต่ตั้งแต่โลที่สิบนะ แต่เราก็ดันโดนมาจนได้ เดี๋ยวเรารอคณะอีก คณะหลังๆอีกนะครับที่จะไปด้วยกันนะน่าจะห่างกันอยู่อะ
สุดยอด
ครับตอนนี้เรารอดแล้วครับ เรารอดตายแล้ว
ไม่มืด ตอนลุยตอนที่ลุยอยู่ได้ถ่ายป่ะครับ
ถ่ายถ่ายถ่าย
อย่าลืมส่งให้พี่โต้งพี่ตูนนะครับ
ถ่ายตอนที่ ตอน
ลงด้วย
ตอนที่ตอนที่ด่าคน <laughs> จี พี เอ็กซ์ เลยเอาดิเหรอ ครับ
มาตามต้น
นี่ครับผู้รอดชีวิตสรุปว่ารอดกันทุกคนนะครับ แผลเต็มขาเลยนะครับเนี่ยมันเห็นเห็นอยู่เนี่ยเป็นรอยเนี่ยเต็มเลยนะครับผมจบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเส้นเทสเส้นทาง UTMB นะครับเส้นใหม่นะครับจาก เอ สี่ ไป เอ หนึ่ง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามช่อง